มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดโพสต์ริวตอบกลับทันที ทำคอนเทนต์ตกอับ เพื่อนเตือนไม่ฟัง สำหรับอดีตพระเอกดาวรุ่งแห่งยุค 90 ริวอาทิตย์ในวัย 44 ปี หลังออกมาเปิดเผยความเป็นอยู่ในปัจจุบัน หลังฝ่ามรสุมดราม่าชีวิต ต่างก็มีคนในวงการบันเทิงยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ ล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดช่องทาง TikTok เพื่อที่จะอัปเดตชีวิตให้กับแฟนๆได้ติดตามกันนะคะ โดยใช้ชื่อช่องว่าริวอาทิตย์ช่องจริง ต่อมาสำนักข่าวดังรายงานว่าสดๆร้อนๆ มีคนออกมาแฉว่าเรื่องราวที่ริวพูดก็คือการสร้างคอนเทนต์ โดยใน Facebook ของริวได้แชร์โพสต์ของหญิงสาวคนหนึ่งที่ออกมาระบุว่า เดี๋ยวจะไม่ห้ามแล้ว ใครอยากจะแชร์อะไรจะปล่อยแล้วก็จะช่วยเขาด้วย ถ้าเห็นคนอื่นดีกว่า เวลาโดน10ล้อเหยียบ บนกลางถนนมา ก็เหมือนหมาตัวหนึ่งจำไว้ อยากหักก็หักไปเลย คุณไม่รอดหรอก โจทย์คุณก็เยอะเกิน หลงระเริงไป ตอนบวชล่าสุดก็อยู่ที่วัดไม่ได้ จนต้องเข้ามาที่กทม.มาถอดผ้าเหลือง หลังจากนั้นยังเอาของกฐิน คือซองกฐินไปแจกแล้วก็เอาเงินในซองมาใช้เอง เมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วอีกนะ ไปขโมยทอง ขโมยพระผู้หญิงที่อยู่หัวหินเอามาขาย จนเขาเองต้องตามมาตาม inbox ถามให้คุณเองเอาไปคืนเขาหน่อย เขาอุตส่าห์ทำงานเก็บหอมรอมริบมา นี่เหรอคนดี น่าสงสาร เตือนไม่ฟัง แล้วมาด่านะ พูดดีๆแล้วนะ เอาเลย เอาให้สุด เรื่องพวกนี้ก็เยอะๆอยู่ ทำคอนเทนต์ให้คนสงสารได้ ระวังคนก็จะเกลียดได้นะ โกหกทั้งเพ และทางด้านของหนุ่มริวเองได้ไปคอมเมนต์ตอบกลับบอกว่า คุณคือเพื่อนที่จุดๆๆที่สุด และเพื่อนคุณไม่มีใครคบ เปิดโพสต์ของริวตอบกลับทันทีหลังถูกแฉทำคอนเทนต์ตกอับ เพื่อนเตือนไม่ฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ